อ่าสวัสดีครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมนะครับช่องสอเพิ่มพูนยานยนต์นะครับผม มาพบกับอีแตนนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นอีแตนลูกค้าสั่งจองแล้วนะครับผม อันนี้เป็นอีแตนลูกค้าสั่งจองแล้วจังหวัดศรีษะเกษนะครับผม อ่าลูกค้าสั่งจองตั้งแต่ก่อนทำสีนะครับผมแล้วอันนี้เป็นทำสีเสร็จแล้วทดลองระบบแล้วนะครับผม เอาเครื่องใส่นะครับวิ่งทดลองระบบวิ่งอ่าไล่เกียร์นะครับผมเช็คเบรกเช็คเกียร์แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินดูรายละเอียดโดยรอบคันของคันนี้นะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นเอาเครื่อง สิบเอ็ด แรง อี ที นะครับผมคูโบต้าใส่ทดลองระบบนี่ครับเป็นคานด้านหน้า อันนี้เป็นช่วงคานด้านหน้าช่วงแหนบนะครับ อันนี้เป็นระบบอ่า เลี้ยวนะครับผมนี่ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเดินดูรายละเอียดโดยรอบคันนะครับผมสำหรับคันนี้ก็คือเอาไฟใส่นะครับผมไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับผมลูกค้าไปเดินระบบไฟเอานะครับ นะครับระบบใส่สายพานเป็นหัวหมูนะครับ นี่ครับระบบใส่สายพานหัวหมูเกียร์เป็นห้าเกียร์นะครับผม เกียร์เป็นห้าเกียร์สี่เกียร์เดินหน้าเกียร์ห้าเป็นเกียร์ถอย ระบบเบรกเป็นระบบเบรกน้ำมันนี่นะครับสภาพด้านหน้านี่ครับตัวหัวเก๋ง นี่ครับ อันนี้เป็นช่วงไฟนะครับผม มีกระจกจัมโบ้แถมให้นะครับผมสำหรับคันนี้อ่า อันนี้เป็นข้างข้างยางด้านหน้าใช้ยางขอบสิบห้านะครับผมสองศูนย์ห้า นี่ครับเป็นสภาพแหนบ สภาพแหนบลูกค้าแจ้งมานะครับผมให้ใช้ยางขอบสิบห้านะครับสี่เส้นนะครับ คัสซีเป็นเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นช่วงเพลาท้ายนะครับผม แหนบสองชั้นนะครับ คัสซีเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนี่ครับ เป็นลูกเกียร์ห้าเกียร์ ระบบเบรกน้ำมันครับอันนี้
นะครับเป็นกระบะบรรทุกเป็นพื้นเรียบนะครับผม
ลูกค้าเอาไปใช้งานลากไม้ กระบะบรรทุกพื้นเรียบยาวสองเมตรแปดสิบนะครับ กว้างเมตรห้าสิบห้านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นช่วงด้านท้าย อันนี้เป็นช่วงด้านท้ายนี่ครับเพลาท้ายบิ๊กเอ็มนี่นะครับน็อตหกรู นี่ครับ ระบบเบรกน้ำมันนะครับ นี่เป็นสภาพพื้น พื้นไม้บรรทุกนี่นะครับ อ่า นี่ครับ รายละเอียดโดยรอบคันนะครับ อ่า ลูกค้าสั่งจองตั้งแต่ยังไม่ได้ทำสีนะครับผม สภาพก่อนทำสีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้หลังทำสีแล้วก็อยู่ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ เข้าวัดเข้าวาเข้าป่าพอเห็นได้นะครับ สีประมาณนี้ นี่ครับสภาพ ส่งลูกค้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับพรุ่งนี้นะครับ อ่า ราคาคันนี้จบอยู่ในราคาที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นราคาที่เกษตรกรจับต้องได้นะครับผม ร้านเราก็เป็นร้านมือสองนะครับผมเอามาบิ้วมาเช็ค มาทำสีนะครับผมไล่ระบบให้ลูกค้านำไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคันนี้จบไปในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเฉพาะโครง ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับผม แอดไลน์เข้ามาดูก่อนได้ครับ มีรถให้เลือกรับชมก่อนทำสีนะครับผม ก็สนใจก็จะมาดูรถจริงได้ที่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับ สนใจทักมาได้นะครับผม ร้านสอเพิ่มพูนยินดีให้บริการ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ชอบก็กดถูกใจกดติดตามได้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคันใหม่ๆของทางร้านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ